ในการทดสอบค่าความเป็นฉนวนครั้งนี้นะครับ จะเลือกใช้ มิเตอร์ของ Peak Meter นะครับ รุ่น MS5203 นะครับ จะสามารถจ่ายแรงดันไฟกระแสตรงนะครับ ได้ตั้งแต่ 50 ถึง 1,000 โวลต์นะครับ แล้วก็ยังสามารถนำไปตรวจ เช็คค่าความเป็นฉนวนภายในระบบของมอเตอร์หม้อแปลง แล้วก็ระบบไฟต่างๆนะครับ อีกทั้งยังเป็นมิเตอร์ที่สามารถ วัดแรงดันไฟทั้ง AC และ DC ภายในระบบได้ด้วยนะครับ สำหรับขั้นตอนการต่อใช้งานของ Digital Insulation Meter นะครับ ด้วยสายสีแดงนะครับ หรือว่าสายขั้วบวกนะครับ จะเป็นตัวจ่าย แรงดันเข้าไปในระบบที่เราจะทำการวัดฉนวนนะครับ โดยสายสีแดงนะครับจะทำการ ต่อเข้า ตรงขั้ว High นะครับ ส่วนสายสีดำนะครับ จะต่อเข้าทางด้าน Low นะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการวัด ค่าความเป็นฉนวนของระบบไฟฟ้า 1 เฟสนะครับ ตอนแรกของการ test ค่าความเป็นฉนวนของระบบนะครับ หรือว่า insulation test นะครับ เราต้องทำการปลดแหล่งจ่ายของ ระบบไฟฟ้าภายในอาคาร1เฟสก่อนครับ เนื่องจากเราจะจ่ายแรงดันทดสอบอยู่ที่ 500 โวลต์นะครับ เพื่อไม่ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเกิดความเสียหายนะครับ โดยขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการ เปิดเครื่อง insulation test นะครับ insulation test นะครับ 0 ถึง 1,000 โวลต์นะครับ โดยย่านที่เลือกนะครับจะเป็นย่าน 500 โวลต์นะครับ เนื่องจากไฟฟ้า 1 เฟสโดยปกติแล้วครับจะมีแรงดันอยู่ที่ 220 ถึง 230 โวลต์นะครับ เราต้องใช้แรงดันเป็น 2 เท่า ของแรงดันที่ใช้ปกตินะครับ เพื่อจะทำการ test ค่าความเป็นฉนวนนะครับ ต่อไปนะครับ จะทำการวัดนะครับ โดยการ สายสีแดงนะครับจะ อยู่ตรงที่แหล่งจ่ายของระบบนะครับ ส่วนสายสีดำนะครับจะอยู่ที่บากกาวนะครับ ในการ test นะครับ จะต้องกดที่ measure นะครับ เพื่อทำให้เครื่อง อ่านค่านะครับ โดยเฉลี่ยนะครับต้องรอ 0 ถึง 60 วินะครับ เพื่อให้เครื่องอ่านค่าให้นิ่งที่สุดนะครับ ครับเมื่อครบ 60 วินาทีโดยประมาณนะครับ ก็กดที่ปุ่มเดิมนะครับ เพื่อหาค่าเฉลี่ยของค่าที่ได้นะครับ ครับนี่ครับคือค่าเฉลี่ยที่วัดได้นะครับ อยู่ที่ 291 เมกะโอห์มนะครับ ครับต่อไปนะครับเราจะทำการวัดค่าความเป็นฉนวนของสาย VAF นะครับโดยสาย VAF ที่เลือกใช้ในครั้งนี้ครับจะเป็นเบอร์ 1.5 นะครับคูณ 2 ครับ ข้างในจะมี 2 แกนนะครับ ความยาว100 เมตรนะครับ เราก็เลือกย่านวัดไปที่ Insulation Test เหมือนเดิมนะครับ เลือกแรงดันที่จะจ่ายนะครับ 500 โวลต์นะครับ แล้วก็ทำการวัดได้เลยนะครับ เราจะวัดทั้งสาย line และ neutral นะครับ เราจะจ่ายแรงดันเข้าไปที่สาย line และ neutral นะครับ โดยอีกด้านหนึ่งของสายนะครับ เราจะทำการปล่อยลอยไว้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกด measure นะครับ เพื่อทำการจ่ายแรงดันเข้าไปนะครับ รอประมาณ 60 วินาทีนะครับ ให้ค่าที่อ่านนิ่งที่สุดนะครับ ครับเมื่อครบ 60 วินาทีนะครับเรากด measure เหมือนเดิมครับ ให้เครื่องหาค่าเฉลี่ยภายใน 60 วิให้เรานะครับ ในครั้งนี้นะครับ ค่าที่วัดได้นะครับอยู่ที่ 391 เมกะโอห์มนะครับ ถือว่าเป็นค่าที่ผ่านมาตรฐานมอกในการผลิตสายไฟ VAF นะครับ ครับต่อไปครับเราจะมาลองวัดค่าความเป็นฉนวนของสาย VCT ดูนะครับ สาย VCT นะครับจะความยาว 100 เมตรนะครับ เบอร์ 1.5 นะครับ มี 3 แกนนะครับ เราลองมาวัดค่าความเป็นฉนวนดูนะครับ ครับเมื่อครบ 60 วินาทีครับ เราก็ทำการหาค่าเฉลี่ยนะครับ ครับซึ่งค่าความเป็นฉนวนของสาย VCT เบอร์ 1.5 นะครับ จะอยู่ที่ 356 เมกะโอห์มนะครับ เสร็จแล้ว